ทบ.สอบกำลังพลเอี่ยวประสิทธิ์โกงพันล้านหรือไม่ ช่อได้ทีบี้กองทัพโยงผู้ต้องหารับงาน IO จากกรณีกองบังคับการปราบปรามจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายบริษัทชื่อดังหลอกลวงนักลงทุนตามหมายจับศาลอาญาข้อหาฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนกว่าพันล้านและหนึ่งในนั้นคือประสิทธิ์เจียวกกประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินขณะที่พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะโฆษกกองทัพบกได้ออกกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าการ IO ของกองทัพนั้นเคยมีการชี้แจงไปแล้วก่อนหน้านี้ส่วนที่มีการร้องเรียนว่าอาจมีกำลังพลของกองทัพเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจในขบวนการของนายประสิทธิ์นั้นทางกองทัพบกกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรแต่ถ้าพบว่ามีกำลังพลเข้าไปเกี่ยวข้องก็พร้อมดำเนินการทันที ด้านแหล่งข่าวนายทหารของคนสนิทพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเปิดเผยถึงกรณีที่มีภาพถ่ายของนายประสิทธิ์ถ่ายภาพร่วมกับพลเอกเปรมนั้นปกติในวันสำคัญต่างๆของพลเอกเปรมเช่นวันครบรอบวันเกิดวันขึ้นปีใหม่หรือช่วงเทศกาลวันสงกรานต์พลเอกเปรมจะเปิดบ้านพักสี่เสาเทเวศให้นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ลูกๆทหารม้าตัวแทนภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาอวยพรได้ตามปกติโดยยืนยันว่าพลเอกเปรมไม่ได้มีความสนิทสนมส่วนตัวกับนายประสิทธิ์แต่อย่างใดทั้งนี้พบว่าก่อนหน้านี้นายประสิทธิ์เคยมีข้อพิพาทกับนางสาวพรรณิกาวนิชหรือช่อแกนนำคณะก้าวหน้าหลังถูกนางสาวพรรณิกาออกมาเปิดโปงว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกองทัพ IO หรือปฏิบัติการข่าวสารของกองทัพและให้กองทัพใช้เซิร์ฟเวอร์ฟรีโดยนายประสิทธิ์ยอมรับว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจริงจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสังคมเมื่อช่วงปลายปี 2563 ที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้ 15 พฤษภาคม 2564 นางสาวพรรณิกาวนิชก็ได้ออกมาทวงถามปฏิกิริยาจากกองทัพกรณีที่กองปราบปรามแถลงข่าวการผลการสนธิกำลังจับกุมดำเนินคดีเครือข่ายต้มตุ๋นของนายประสิทธิ์ซึ่งมีผู้ถูกหลอกได้รับความเสียหายมูลค่านับพันล้านบาทว่าเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาตนได้แถลงข่าวเปิดเผยข้อมูลที่บริษัทในเครือของนายประสิทธิ์ได้ให้หน่วยปฏิบัติการข่าวสารหรือ IO เป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานและหน่วยงานอื่นๆของกองทัพใช้พื้นที่เซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์ในเครือบริษัทของเขาเป็นที่ใช้สื่อสารกันของแอปพลิเคชันเครือข่าย IO ที่มีกำลังพลในกองทัพจำนวนนับร้อยนับพันคนปฏิบัติงานอยู่นั้นเพื่อด้อยค่าประชาชนคนไทยด้วยกันเองนอกจากนี้นางสาวพรรณิกายังกล่าวอีกว่ากองทัพไม่สามารถนิ่งเงียบเพื่อเอาตัวรอดได้ในทุกเรื่องครั้งนี้ขอให้มีจิตสำนึกของความเป็นหน่วยงานของรัฐที่ทำงานบนภาษีประชาชนออกมาชี้แจงที่มาที่ไปของการร่วมงานกับนายประสิทธิ์ทั้งที่เป็นผู้ที่มีภูมิหลังทางธุรกิจไม่โปร่งใสและที่สำคัญที่สุดประชาชนอยากทราบว่าเมื่อเครือข่ายประสิทธิ์ถูกจับกุมทำลายไปแล้วกองทัพยังสานต่อภารกิจ IO จิตอาสาต่อไปหรือไม่และดำเนินการโดยใคร